ดีค่ะ วันนี้นะคะผอ.ไก่นะคะ อู้ม่วนจวนฮู้เราพาท่านออกสู่บรรยากาศข้างนอก วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษแต่ว่าท่านอาจจะให้สัมภาษณ์เราไม่ได้นะคะ แขกรับเชิญพิเศษขอทักทายผู้ชมหน่อยนะคะบ๊ายบายทักทายมิมี่มาลูกมามิมี่มา แขกรับเชิญอาจจะกลัวกล้องนิดนึงวันนี้นะคะผอ.ไก่จะพาท่านมาชมแหล่งพืชโบราณถิ่นล้านนาหลังจากที่เราจัดงาน Dino Raptor and the Gang ตะลุยถิ่นโบราณพืชโบราณถิ่นล้านนาแล้วนะคะ วันนี้เราต้องมาดูของจริงว่าในสวนพฤกษศาสตร์เรามีการรวบรวม พืชโบราณต่างๆ ที่เรากล่าวไปแล้วเนี่ยอะไรบ้างนะคะ วันนี้ผอ.ไก่จะพาท่านไปชมของจริงเลยนะคะ จะได้เห็นว่าท่านจะต้องตื่นเต้นแน่นอนเลยนะคะไปกันเลยค่ะมา เด็กๆนำตรงนี้นะคะที่เราเห็นอยู่นะท่านจะเห็นว่าเราอยู่ตรงสะพานแล้วก็เป็นร่องน้ำธรรมชาตินะคะ ท้องร่องน้ำธรรมชาติสวยงามมากนะคะ เส้นทางนี้บอกได้เลยนะคะเป็นเส้นทางที่สุดแสนจะโรแมนติกนิดนึงนะคะ แต่ว่าหน้าฝนเนี่ยอาจจะมียุง ถ้าท่านมาเที่ยวชมนะคะ ถ้าท่านมาเที่ยวชมเนี่ยต้องติด ที่ ยาทากันยุงไว้นิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะที่เราเห็นอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นเฟิร์นต้นนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะคะ เป็นเฟิร์นต้น อันนี้เป็นต้นกูดดอยสุเทพเลยนะคะ เป็นเฉพาะถิ่นของเราเลยนะคะ โอ้เนี่ยค่ะ เป็นกลุ่มพืชโบราณในยุคของไดโนเสาร์เลยนะคะ อันนี้เรารวบรวมแปลงเฟิร์นไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ บรรยากาศโดยรอบท่านจะได้เห็นนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นพวก เฟิร์นข้าหลวงต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห โบเป็นมอสขึ้นเต็มเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือเรากำลังเตรียมพร้อมที่จะ จัดงานใหญ่นะคะ งานของเราก็คืองานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระพันปี และบริเวณนี้ค่ะ ที่ท่านเคยเสด็จมาเยี่ยมชมแปลงเฟิร์น โอ้ท่านเห็นไหมคะ เฟิร์นแต่ละชนิดเนี่ย มีความมหัศจรรย์มากคือดูความสูงใหญ่ของเขา ดูสิคะ โอ้โห ทักทายท่านผู้ชมนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะ แคนดี้กับมีมี่พาท่านมาเยี่ยมชมกลุ่มพืชโบราณอย่างที่กล่าวตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ก็ เป็นสถานที่ที่เรารวบรวมกลุ่มพืชโบราณไว้ค่อนข้างที่แบบสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีพืชโบราณที่ท่านได้เรียนรู้ในเรื่องของ ไม่ว่าจะเกิดในยุคไหนชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ท่านแค่มีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวนะคะ ท่านสามารถส่องเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะ ได้ลิงก์เข้าไปที่ฐานข้อมูลขององค์การสวนพฤกษศาสตร์ของเรานะคะ วันนี้นะคะแคนดี้กับมิมี่ก็จะพาท่านเดินเยี่ยมชมในภาพรวมต่อไปนะคะมาไปต่อกัน เส้นทางนี้นะคะเป็นเส้นทางที่สมเด็จพระพันปีท่านเคยเสด็จนะคะ เพราะนั้นก็คือ ก็จะมี เรามีจุดสถานีของสัตว์โลกดึกดำบรรพ์นะคะ ตอนนี้นะคะ ขอให้เพียงแค่ ท่านนะคะ มีนะคะโทรศัพท์มือถือนะคะ จริงๆแล้วก็สามารถที่มาส่องนะคะ ที่ QR code ที่เรากำหนดไว้เนี่ยนะคะแล้วทีนี้ท่านจะเห็น ไดโนเสาร์นะคะ ไดโนเสาร์ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นชื่อของในพระนามของสมเด็จพระเทพของเราด้วยนะคะไดโนเสาร์ก็จะ ว่ายในน้ำตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นไดโนเสาร์น่ารักนะคะ เพราะว่าเป็นไดโนเสาร์กินพืชนะคะเขาก็กินปุ่มเฟิร์นต่างๆเนี่ยแหละนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ จะได้เอาสมาร์ทโฟนของเรานะคะ แล้วสวนพฤกษศาสตร์พยายามปรับตัวให้ทันสมัยกับคนรุ่นใหม่นะคะ ก็เลยทำให้ท่านต้องใช้ทั้งสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็มาเยี่ยมชมพืชโบราณที่เรามีอยู่นะคะ คือต้องบอกนิดนึงนะคะ บรรยากาศข้างในนี้เนี่ยเหมือนกับ ในฉากหนังนะคะ เหมือนในฉากหนัง Jurassic Park มากๆเลยนะคะ ดูต้น กุดต้นนะคะ เฟิร์นต้นใหญ่ต้นนี้ของเรานะคะ แล้วเขาก็จะมีเฟิร์นต้นเล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกพืชชั้นต่ำต่างๆ พวกมอสต่างๆนะคะ ก็ขึ้นสีเขียวเต็มไปหมดเลยนะคะ โอ้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่น่าเดินนะคะ เป็นเส้นทางที่ได้เพลิดเพลินแล้วก็ที่สำคัญนะ โรแมนติกมากๆเลยนะคะ เป็นเส้นทางที่ใครอยากจะมาจูงคู่รักมาบอกรักบอกได้เลยนะคะว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะมากๆเลยนะคะ ดูบันไดของเรานะคะ เหมือนกับปูพรมนะคะ ปูพรมทางธรรมชาติ พรมสีเขียวนะคะ เราก็เดินเยี่ยมชมนะคะ เส้นทางปูพรมทางธรรมชาตินี่นะคะ จริงๆแล้วนี่นะคะ เราจะพร้อมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเตรียมงานใหญ่นะคะ งานเฉลิมพระเกียรติให้กับสมเด็จพระพันปีนะคะ อย่างที่ผอ.ไก่บอกนะคะ เรารวบรวมเฟิร์นเนี่ยเราไม่ใช่เฉพาะเฟิร์นในบ้านเรานะคะ ก็จะเป็นเฟิร์นกีบแรดจากประเทศฟิลิปปินส์ตรงเนี้ยท่านใช้สมาร์ทโฟนของท่านส่องเข้าไปที่ QR นะคะ ท่านก็จะได้รู้ว่า เฟิร์นชนิดนี้มาจากไหนยังไงนะคะ โอ้นะคะ แล้วก็ในภาพรวมนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศโอ้โหต้นเฟิร์นเต็มไปหมดนะคะ กลุ่มพืชโบราณนะคะ แล้ว ระหว่างทางนะคะ ท่านเห็นกนกนารีไหมคะ อันนี้กนกนารีสีแดงจริงๆปัจจุบันก็ใช้เป็นไม้ประดับ อันนี้อยากออกทีวีด้วยเหรอเราอะ มิมี่มิมี่ด้วย นะคะ ก็อย่างเงี้ยนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณ ภาพรวมนะคะ แล้วก็จะมีศาลาที่สมเด็จพระพันปีท่านเคยมา ประทับอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ความงามของวงเฟิร์นนะคะ อย่างที่บอกนะคะ การที่เขาอยู่มา 3,500 ล้านปีนะคะ เพราะนั้นนี่ก็คือ ความมหัศจรรย์ อย่างยิ่งนะคะของธรรมชาตินะคะ เราก็มีเส้นทาง จะเดินไปนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เรามีจุดให้ท่านถ่ายรูป เช็คอินเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเดินนะคะ บรรยากาศในภาพรวมเนี้ยนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้เป็นมุมสูงที่ท่านจะได้มองเห็นนะคะ มองเห็นในเฟิร์นในภาพรวมต่างๆ ถ้าใครไปดูหนัง Jurassic World มาแล้วนะคะ ดูดิคะ เรามีเฟิร์นเยอะแยะไปหมดเลยตามตลอดเส้นทางนะคะ และตรงนี้นะคะก็เป็นสถานีอีกชนิดหนึ่งนะคะ ท่านจะได้เรียนรู้นะคะ ตรงสถานีนี้นะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ ขอให้ท่านมี QR code มีมือถือสมาร์ทโฟนนะคะ ท่านก็สามารถที่มาสแกน ตรงนี้นะคะ แล้วท่านจะเห็นกลุ่ม โลกโบราณล้านปีนะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นต้น เลปิโดเดนดรัมต่างๆ พวกเฟิร์นต้นต่างๆนะคะ แล้วก็เห็นเสมือนจริงนะคะ บรรยากาศตรงนี้ โอ้ท่านได้ยินเสียงนกไหมคะ โห มุมสูงนะคะ มุมสูง มุมสูงนี้บอกได้เลยนะคะ ว่าสวยงามมากนะคะ นะคะ ดูดิ บรรยากาศโดยรอบ และก็เสียงนกนะคะ ถ้าท่านพาคู่รักมาบอกรักที่นี่นะคะ นกก็จะเป็นพยาน รักให้ท่านนะคะ เนาะก็อยากให้ท่านมาเยี่ยมชมดูสิคะบรรยากาศมันแบบ โห มันโรแมนติกมากๆเลยนะคะ คือท่านเห็นเฟิร์นต้นนี้ไหมคะ ต้นนี้สูงมากเลยนะคะ เป็นเฟิร์นต้นนะคะ ก็คือเส้นทางของเรานะคะ มี ต้นไม้ใหญ่นะคะ มีเถาวัลย์ใหญ่อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะคะ โห เดี๋ยวขอทักทายแขกนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตกลง ทั้งสองท่านเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ มาเยี่ยมชมแปลงเฟิร์นนะคะ เดินเส้นทางนี้นะคะ สบายๆชิวๆใช่ไหมลูก แต่หนูกลัวอะไรคะ กลัวยุงเหรอ อาจจะมียุงนิดนึงนะคะ โอเค ถ้างั้น แขกจ๋าพาเดินต่อนะจ๊ะ โอเค โอ้แค่มายืนตรงนี้นะคะ นก เสียงนก เพราะมากเลย โอ้โห คือมันบรรยากาศมันสุดแสนจะโรแมนติกเลยนะคะ ผอ.ไก่ยังไม่อยากจะจากไปเลยนะคะ เพราะว่ามันโรแมนติกมากเลยนะคะ โอ้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปต่อนะคะ ตลอดเส้นทาง อันนี้ก็มีศาลาพักร้อนพักเหนื่อยนะคะ เดินมาสักพักหนึ่งเราก็จะเหนื่อยนะคะ หลังจากศาลา พักร้อนตรงนี้นะคะ เป็นสถานีที่ท่านเยี่ยมชม ไดโนมาแล้วนะคะ ท่านก็มาเห็นพืชโบราณมาแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะพาท่านเดินไปนะคะ ไปเส้นทางเนี่ยนะคะ ตลอดเส้นทาง ว่าไงคะ เหนื่อยแล้วเหรอคะ เดินนำสิ มา พาท่านผู้ชมเดินเยี่ยมชมนะคะ ก็แปลงรวบรวมเฟิร์นนะคะ ก็ที่เราไปนะคะ เราก็ยังมีกลุ่มพวกพืชสกุลขิงข่าต่างๆนะคะ ที่อยู่โดยรอบนี้ด้วยนะคะ คือในการจัดรวบรวมวงพืชต่างๆนะคะ ที่สวนพืชศาสตร์เรารวบรวมไว้เนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้ง ใกล้ๆกันในวงนี้นะคะ เราก็จะมีทั้งพวกปาล์มนะคะ พวกปาล์มต่างๆนะคะ โหนี่คือธรรมชาตินะคะ ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ แบบโหสวยงามมากเลยนะคะ คือตลอดเส้นทางนะคะ เราก็จะพาท่าน เดินไปนะคะ มันก็จะมี วงใกล้ๆกันเถิบขยับขึ้นไปนี้นะคะ จะเป็นวงพืชสกุลขิงข่านะคะ แล้วก็มันชันนิดนึงค่ะ ตรงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้ามัวแต่คุยอยู่อาจจะกลิ้งตกไปได้นะคะ เด็กๆก็ระวังด้วยนะลูก เด็กๆก็ระวังด้วย นะคะ เราลอดต้นไม้ใหญ่ตรงนี้มานะคะ ส่องไปดูนิดนึงนะคะ อันนี้ เป็นช่อง ที่เราลอดใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็จะมี เฟิร์นใหญ่ที่เราเห็นอยู่ข้างล่าง นะคะ และที่สำคัญนะคะ เสียงนก บรรยากาศมันแบบว่าสุดแสนจะ เพลิดเพลินเนาะ รับรองว่าท่านมาท่านจะได้จดจำไม่รู้ลืมเลยนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางที่ แล้วก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่ต่างๆนะคะ ที่เรารวบรวมไว้นะคะ ก็กำลัง พาท่านเดินผ่านนะคะ ต้นนี้ก็ต้นยูงทองดูท่านเห็นไหมคะ โหสูงมากเลยนะคะ ยูงทองนี่เวลาเขาดอกเขาร่วงเป็นสีเหลือง ปูเต็มพื้นนี่คือพื้นจะเป็นสีทองเลยนะบรรยากาศมันสุดยอดเลยนะคะดูดิ โอ้ความสูง โอ้โหโอ้โห สวยงามมากๆเลยนะคะ นะคะระหว่างทางก็จะมีทั้งกล้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว พืชที่ชอบน้ำนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่นี่แหละพวกกลุ่มเฟิร์นกลุ่มวงกล้วยต่างๆนะคะพืชสกุลขิงข่านะคะต่างๆพวกนี้นะคะ ระหว่างทางแน่นอนละท่านคงได้ความรู้นะคะ บอกแล้วว่ามาสวนพฤกษศาสตร์เนี่ย จะเพลิดเพลินอย่างเดียวไม่ได้ท่านจะได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะว่าอยากรู้ว่าต้นนี้ต้นอะไรนะคะส่องเข้าไปใน QR code ของเรานะคะท่านก็จะได้ ความรู้นะคะมีต้นไม้แปลกๆนะคะระหว่างทางก็เป็น เฟิร์นที่ขึ้นนะคะ ประดับสวยงามตามธรรมชาตินะคะ มีเสียงน้ำตกนะคะก็คือมันเป็นร่องน้ำทางธรรมชาตินะคะก็จะมีน้ำตกนิดนึงนะคะ บรรยากาศ ผอ.ไก่ต้องขอโทษผู้ชมทางบ้านนิดนึงมันติดขัดเมื่อสักครู่พอดีมีโทรศัพท์เข้ามามันก็เลยทำให้เสียงมันหายไปนะคะก็เดี๋ยวคราวหน้านะคะ อาจจะต้องเตรียมพร้อมเรื่องของการไลฟ์สดมากกว่านี้นะคะแต่ด้วยความที่แบบใจร้อนตื่นเต้นอยากให้ท่านมาได้เห็นนะคะว่าเส้นทางทางธรรมชาติที่เรามีอยู่นะคะมีงดงามขนาดไหนนะคะก็เลยพาท่านมานะคะ เราก็สามารถเดินไป แต่เกินนิดนึงนะคะด้วยความที่สวนพฤกษศาสตร์เองนะคะเราได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดงานใหญ่ของกระทรวงนะคะ แล้วทราบว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็ เราได้เรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีแต่ไม่แน่ใจว่าท่านจะมอบหมายให้ท่านรองนายกมานะคะหรือเปล่านะทีนี้ก็เป็นเส้นทางที่ เราปรับปรุงคือเส้นทางตามรอยเสด็จของสมเด็จพระพันปีตอนที่ท่านมาเสด็จมาที่สวนพฤกษศาสตร์เป็นความ ปลื้มปิติของพวกเราชาวสวนพฤกษศาสตร์แล้วก็ประชาชนชาวไทยของจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่เวลาท่านเสด็จมาเชียงใหม่ทุกๆปีเนี่ยนะคะ เราก็ได้มีโอกาสได้ต้อนรับใกล้ชิดพระองค์ท่านอย่างยิ่งเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสถานีพืชอาหารนะคะสถานีอาหารพลังงานของโลกนะคะแล้วเราก็จะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็เส้นมีสะพานคล้ายๆสะพานประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะแล้วก็ต้องมีรวบรวมเป็นกลุ่มวงสนต่างๆนะคะ แล้ว เด็กๆไปไหนกันลูกมาด้านนี้เส้นทางด้านนี้ลูกมานะคะ กลุ่มนี้นะคะ ตอนตรงนี้นะคะท่านก็จะสามารถที่จะ ส่องเข้าไปดูว่าสมเด็จพระราชินีท่านเสด็จนะคะทอดพระเนตรพันไม้ในพืชวงถั่วในกลุ่มนี้นะคะ เราก็จะมีสถานีที่ท่านสามารถส่องเข้าไปนะคะแล้วก็ท่านเห็นไหมคะโอ้หน้าวัวสีสันสวยงามนะคะบานรอรับพวกท่านอยู่นะคะ แล้วก็เชื่อมโยงจาก วงเฟิร์นตะกี้นะคะวงถั่วนะคะแล้วก็จะเป็นวงปาล์มนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ท่านเสด็จตรวจเยี่ยมความก้าวหน้าในการดำเนินงานนะคะ เมื่อช่วงประมาณปี 40 นะคะตรงนี้นะคะแล้วที่เราเห็นข้างหน้านั้นนะคะก็คือเป็นสะพานชื่อว่าสะพาน ละกำนะคะเพราะว่าต้นที่เห็นข้างๆเนี่ยนะคะคือต้นละกำนะคะท่านก็คงแล้วคนบางท่านเคยได้กินแค่ละกำแต่ท่านยังไม่เคยได้เห็นต้นของมันจริงๆนะคะมาสัมผัสได้นะคะ และเส้นทางนี้นะคะตลอดเส้นทางนะคะเราก็จะพา เดี๋ยวเราเยอะพาเดินย้อนกลับไปนะคะ อย่างที่บอกนะคะเราจะมีวงปาล์มมีวงสน มีสวนเฟิร์นนะคะป้ายบอกทางต่างๆนะคะ แขกรับเชิญหายไปแล้วอะ อ้าว ไปไหนกันมาจ๊ะ <laughs> สนุกสนานใหญ่เลยบอกนะคะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ โอ้จะ happy ทั้ง สองขาและสี่ขานะคะ คือเขาจะ happy มากได้วิ่งออกกำลังกายนะคะ อันนี้ก็หน้าวัวที่บอกค่ะหน้าวัวสวยงามมากเลยนะคะ เดินชมหน้าวัวตลอดเส้นทางนะคะ ท่านก็จะได้เห็น ได้ยินเสียงน้ำตกนะคะ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะคะ เราก็เดินเยี่ยมชมมา ทุกเส้นทางที่เราจัดให้ไว้นะคะก็มีทางเดินที่ เดินได้ สบายๆนะคะ ก็แต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่สามารถเอาวีลแชร์เข้ามาได้แต่ว่าคนที่ชอบเดินป่านี่คิดว่าเป็น สวรรค์ของคนเดินป่าเลยทีเดียวแหละนะคะ อันนี้ก็คือสะพานไม้ละกำนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเพิ่งทาสี นะคะเราก็เลยยังไม่ให้อนุญาตให้เดินผ่านนะคะก็เดี๋ยวเราก็ต้อง มาทางลัดนะคะ โหท่านขา น้ำละกำ ผมบอกได้แล้วว่ากว่าจะได้กินละกำได้นะคะชาวสวนเนี่ยเขาก็คงเจ็บบาดเจ็บจากน้ำละกำนะคะ อันนี้ก็เป็นร่องน้ำนะคะ ขออนุญาตใช้พลังของความเป็น นักกีฬาเก่า กระโดดข้ามนิดนึงนะครับจึ๊บจึ๊บนะ นะคะ อุ้ย แขกรับเชิญเป็นไงมั่งกระโดดได้สบายๆเลยอะคะ โอเค นะคะ ส่วนข้างบนนะคะ เราก็จะมีเส้นทางที่เดินเยี่ยมชมวงปาล์มนะคะ ต่างๆนะคะ ตามเส้นทางนี้นะคะ แล้วก็ พืชวงปาล์มให้ประโยชน์อะไรนะคะระกำก็อยู่ในวงปาล์มเหมือนกันนะคะ โหไม่ว่าจะเป็นที่เรา มีตองจากนะคะ หลังคาจากต่างๆ พวกนี้นะคะ หรือกระทั่งลูกชิดอะไรพวกนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็ หมดเส้นทางของวงเฟิร์นที่เราอยากนำเสนอ แต่ว่าแถมมาด้วยวงปาล์มนะคะ แต่มันก็เป็นเส้นทางที่เชื่อมโยงกันนะคะ เดินเล่นได้สบายๆนะคะ แบบเพลิดเพลินนะคะ และก็ แขกรับเชิญขาเพลินไหมคะ สนุกไหมคะ มิมี่สนุกไหม และแคนดี้ล่ะคะ แคนดี้สนุกมากเลย มิมี่ก็สนุกเหรอ นะคะ บอกแล้วมิมี่กับแคนดี้ขออนุญาตชวน ผู้ชมทางบ้านนะคะ มาเยี่ยมชมนะคะ ตรงบริเวณที่เรามองเห็นไกลๆนะคะ ตอนที่ท่านมาประทับตรงนี้นะคะ โอ้ก็จะมีวงดนตรีของโรงเรียนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดารา โรงเรียน มองฟอร์ดนะคะ ก็มาร่วมบรรเลงเพลงนะคะ เพลงต่างๆที่พระองค์ท่านประทับใจนะคะ ร่วมกันนะคะ ก็ ทางตรงนี้จะอาจจะชันนิดนึงนะคะ ก็คง ได้นำเสนอมาพอสมควร ที่วันนี้นะคะ ที่ต้องไลฟ์ตั้งแต่เช้าเนี่ยนะคะ เพราะว่า บ่ายเราดูพยากรณ์อากาศแล้วนะเราเข้าพื้นที่คงไม่สะดวกแน่ๆแล้วว่าฝนบอกว่า 100% นะคะ ช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมาะที่สุดนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ บริเวณนี้ก็มี หิ่งห้อยนะคะ หิ่งห้อยให้ท่านได้ชมนะคะ ก็และแต่ละจุดเนี่ย เรามีฐานข้อมูลต่างๆนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นทางตามเส้นทางตามรอยเสด็จของพระพันปีของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราก็จะมีข้อมูลต่างๆ ให้ท่านได้รับชมนะคะ โอ้ปาล์มชนิดต่างๆนะคะ บรรยากาศฝั่งโน้นก็จะเห็นดอกดอนย่าควีนสิริกิติ์นะคะ เป็นชื่อในพระนามของพระองค์ท่านอีกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะมีป้ายบอกว่าปาล์มชนิดต่างๆ มีอะไรบ้างนะคะ เสียงกระดิ่งของเด็กๆกระดิ่งของเด็กๆนะคะ ตรงนี้จริงๆแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ เราเรียกว่าศาลา Information นะคะ ก็คือเป็นศาลาแดงนะคะ ก็มีสะพานตรงนี้ก็ถ่ายรูปออกมาสวยงามนะคะ บรรยากาศเนาะ ก็ แล้วก็นะคะ มีปาล์มที่หายากหลายๆชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปาล์มบางสูนนะคะ ปาล์มเจ้าเมืองตรังต่างๆนะคะ รวบรวมไว้นะคะ แล้วก็มีพืชวงอื่นๆนะคะ ที่เราตกแต่งไว้สวยงามมากนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ปาล์มแดงนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของสวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอ้โห ดูสิคะ ใบปาล์มของเรา ใหญ่มากมากเลยนะคะ นี่แหละทำไมคนทางภาคใต้เขาถึงเวลาเข้าป่านะคะ ไม่มีที่บังฝนก็อันนี้ใช้เป็นร่มได้นะคะ โอเค อันนี้ภาพยาวอย่างเงี้ยนะคะ ภาพมุมนี้ก็ถ่ายรูปสวย ถ่าย wedding ได้ด้วยนะคะพรีเวดดิ้งมาถ่ายได้ที่นี่เลยนะคะ ก็จะมีเสียงน้ำตก ตลอดเส้นทางเลยนะคะ เราก็นะคะมาพาท่านเยี่ยมชม เป็นไปนะคะ แล้วก็กลับหน้ากล้องนิดหนึ่งนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ เห็นทั้งหมดแล้วนะคะ ก็คงแบบ โอ้เกือบชั่วโมงเหมือนกันนะคะ เดินอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็วันนี้ก็คงต้อง ลาท่านผู้ชมนะคะ แฟนเพจของรายการอู้ม่วนจวนฮู้ของผอ.ไก่นะคะ โดยจบที่ศาลาแดงศาลาข้อมูลต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่ท่านจะได้เรียนรู้เรื่องข้อมูลนะคะ มีเส้นทางนะคะ ตรงนี้เราก็มีเส้นทางสรุปให้เห็นว่าเรามีเส้นทางตามรอยเสด็จอย่างไรบ้างนะคะ ก็ มาเยี่ยมชมกันนะคะ ไม่ไกลเลยนะคะ ขับรถแค่ 30 นาทีจากตัวเมืองเนาะแป๊บเดียวเองนะคะ แล้วตอนนี้น้ำมันลดลงแล้วนะ ใช่ไหมคะ เบนซินลงเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นนะคะ ก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่เหมาะที่สำหรับในช่วงจะหยุดยาว ในไม่กี่วันนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านมาเยี่ยมชมนะคะ ก็มีของรถแอร์พอร์ตแท็กซี่ก็พาแขกมาเยี่ยมชมนะคะ ตอนนี้เชียงใหม่ก็มีต่างชาติมาเยี่ยมชมเยอะแล้วนะคะ เราก็จะปิดรายการเดี๋ยวเราจะเชิญแขกรับเชิญมาปิดรายการด้วยนะคะ ว่าไงคะสนุกไหม นะคะหนูสนุกค่ะนะคะโอเค โอเค bye bye ท่านผู้ชมทางบ้านก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทานข้าวกัน bye bye